อ่ะสวดสวดครับพี่น้องโอ้ <laughs> ว่าเป็นโล่งหนังบัดเนี่ย <laughs> อามาสมัยหมอแค้นยืนไต่อยู่หันละ มันนี่มารูปแบบหมอลำก่อนครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดมื่อนี้มาสืบสานประเพณีวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสาน รูปแบบลำกรประยุกต์เพิ่นว่า เอาหลักการธรรมดาของหมอลำก่อนก่อนสิไปหนามาหลังต้องระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์เฮ็ดตามฮีดขีดตามข้อง แล้วฮะนี่จังว่าสาธุเด้อสาธุสาธุพุทธรัตนาไตยังธรรมรัตนาไตยังสังฆรัตนาไตยัง แล้วจังว่าคุณเอ๋ยคุณคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์พร้อมคุณศีลคุณธรรมจงมาปกมาบังจงมากังจงมาเลื่อม ให้มากังให้มาเลื่อม ย่ำลำไว้ เออยาสะหอนไรเด้อไม่เนี่ยมันบ่เป็นหมาเด้อเนี่ย <laughs> อย่ามาอีกหมอแค้นหมอแค้นอามือมืดมิดครับ โอ้ย ละนอ นวลนวล เอ้ย และแม่นว่าเดือนางแม่นว่าเดือนางสาลทุเดือข้าขอย่อมือไหวคุณครูผู้เลิศจริงสาลทุเดือข้าขอย่อมือไหวคุณครูผู้เลิศจริงขอให้มาลำสิ่งให้หลิงเหลี่ยมลำเล่แม่นละสิจดสีแก้แปรพันธรรมบทขอนั้นเด้อขอให้ไว้คือรถสาลือคนหย่องขอให้มามองสิ่งขลิงดูผู้ขาอ้อยบัดละสีเกี่ยวสีอ้อยขอให้มาลำเยี่ยมให้มาลำเยี่ยมกระเทียมขาญาตินี้ในมือนี้สิลำแข็งแผงฤทธิ์ยานั้นหลักยาได้มีทางติดให้เรียนไว้คือหล่อแม่นสีทำหรือสอขอนำคู่ผู้เปลี่ยนใหญ่แม่นละสีสอสีไล่ให้เป็นกงคงนงยาค่าของปองใดคุณพระพุทธจงได้สอไล่ให้เขาติดคุณพระธรรมขอจงมาซอยคิดบอนสีลำคืนนี้คุณพระสงฆ์ขอให้นำมาสิให้ลำดีเลิศจริงคุณบิดาคุณครูบาคุณอาจารย์จงมานั่งโยเก่าผู้นำเฝ้าญาตินี้นอกจากนี้คุณท่านมหิดล กับทั้งคุณขุนล้ำคำแห่งแห่งพระผู้คุณคำขอให้นำมาส่วนนาลีส่วนพระเจ้าตากพระพุทธยอดฟ้าให้มากลุ่มเหลื่อมล้ำขอละให้มาซอยคำคุณแห่งหลวงประดิษฐ์ขอนั้นเด้อขอให้มาซอยคิดบอนสิลำคืนนี้ขอละให้เสียง ของขาใสงามคือนำท่าทางจังหวะวาดเว้าการฟ้อนจะอ่อนเขาคุณทำเจ้าคุณทำเจ้าของพระองค์แปดหมื่นคืนเข้าไว้สู้ขอสิโยไว้ใส่เสียนอย่าได้ขาขาดเขียนไหลเลียนบัดเขาถามเขาสนามเวที่ให้ซอยป่องปูนปองของทำเจ้าของพระองค์อย่าประมาทศาสตร์ตลกย่อเย้ยอ้อย่อเขาแข่งขันแข่งขันอ้อย่อเขาละแข่งขัน เอาพักไว้สักวันพี่หมอแค้นอันนี้เป็นการไหวอ้อย่อคู่เพิ่นว่าอยู่ตารางนี่ไหวอ้อขึ้นมาถึงเวทีนี่เพิ่นว่าย่อคู่เฮ็ดขีดตามหีดขีดตามข้องสิทธิผู้ใดลบศาสตร์ประมาทคู่สิทธิผู้นั้นสีดีสีดังไปบ่มีได้บัดนี้อวยมาหาสาวหมอลำผู้ยิ่งจักบาทก่อนป้าติทั่ว จะมันอุ่มสุ่มเป็นตะตุ่มลูกดีกระรอกกระเดียเถอะ ข่อยก็เป็นคนมาคนไว้แท้ๆได้บัดนี้
มักเจ้าก็เกี่ยวเอาที่ล่ะ
เออข่อยสีเกี่ยวแล้วไว้สะก้อนบันแต่ว่าสีเกี่ยวแบบสถานที่ท่องเที่ยวได้ข่าวดังๆว่าหันเนี่ยเออเป่าขึ้นสิว่าให้ฟัง ปลาลาเอ้ยแก้มสาวหมอลำก็เป็นสีปลาลา ปลาลาเอ้ยแก้มสาวนกแก้วก็เป็นสีปลาลาเดี๋ยวนี้ทีมฟุตบอลหมูปลาเขาไปติดทำนั่งนอนเขาไว้ไว้วังหันนี่ละ ทีมฟุตบอลหมูปลาเขาไปติดทำนั่งนอนผมหลดคิดอ่อนซ่อนแต่น้ำใจไทยเทศย่ำมีไพ่มีเหตุละไปซอยเหลียกันแท้ๆเด้จักญี่ปุ่นเยอรมันจีนแก้วแมวแขก แต่ว่าหัวใจผมนี่ก็คิดแปลกๆคิดอยากเห็นเนื้อนมสาว คันสิไปทำหลวงคันสิไป เสี่ยงไล่กับเผิดไก่ย่ามเขาทำบ่จักแกงจักหนาวบ่จักมืดจักแล้งจักเศร้าโทษเทอเดอร์น้องลาโทษเทอเดอร์น้องลาได้ยินข่าวว่าเจ้านี่มีหอดทำผาหมี เนิ่นนมสาวน้ำมูเจ้าเขากะว่ามันมี หาดพัทยาบีดน้ำเจ้าเขากะว่ามันมี ปากทำหลวงน้ำเจ้าเขากะว่ามันมี สาธุสาธุ ขันหากมันแม่นอีหลีพี่ไส้นี่ขอเบิง พี่ไส้นี่ขอเบิง บุญคุณ ล้น โอ้ย ละน้อง เมียบอยู่เมียบอยู่เอาแม่เฒ่าแทนเออเฮ้ยบาปไตเนี่ยกับใคร และแม่นว่าดื้อนางแม่นว่าดื้อนางฟังลำเกี่ยวละเป็นเกี่ยวเกี่ยวใหม่ฟังลำเกี่ยวละเป็นเกี่ยวเกี่ยวใหม่พ่อพระไทยแล้วอายพ่อใหม่รวมห่วมไผ่เกี่ยวเดโนละคันเกี่ยวไก่ไก่เกี่ยวไก่ไก่เพื่อเนื้อละไม่ละมุนผิวสกะสิวมาเห็นสกะเสินลงมอยสวิตสวอยลมละไปลมลงเลงเป็นนั่นเด้อเป็นสะเพิงสามเพอสามเพอละเมอบาทาสีงวยตัวเดนอละคันตัวตมตัวตัวตมตัวอยากป่วยอูนอนเปละสิเสมาตำคันเสมาตำมาแข่งแค่แก่หัวคันบัวบานบางกังบึงใบโบกลมมาพัดไกลไกลเสลียงการดินใบลานางเอ้ยละผู้งามเนนองงามเนนองปานเทพทอนไทยทอนไทยพระอินแต่งลงมาอานิจาคนงามอารามสีสวยโกพระจันโทเดละแม่นถึงฟ้าละคือดวงดันลาบอกคือหนาเนื้ออุ่นโอ้คนเอ่ยโอ้คนเอ่ยโอ้คนเอ่ยวาสนาส่วนบุญ ส่วนบุญอดพ่อยิ้มหน่อยหน่อยอ้อยิ้มหน่อยหน่อยอ้อลองยิ้มเบิ่งดูยิ้มหยอกสู้ยิ้มหยอกสู้ยิ้มหยอกสู้ละทำท่าเผิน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 ให้ตาพี่ใช่มื่นใช่มื่นเบิ่งพระนางพอมอยยิ้มนิดเถิดนะแม่หนูน้อยยิ้มนิดเถิดนะแม่หนูน้อยยิ้มหน่อยละเวลาจะลำยิ้มหน่อยละเวลาจะลำคุณตาแม่มหาลสนีคุณตาแม่มหาลสนีหอมดอกสลีเตกะโอบสนีลอยลมหอมดอกสลีเตกะโอบสนีลอยลมชมนางยิ้มละฟันหินข้าวทีชมนางยิ้มละฟันหินข้าวทีละผู้ดีโพแท้เล่เร็วบ่อยากได้ส่วนวายส่วนวายส่วนวายยานแต่มรณาสิหันใจป่าคักแลน้อข้าวนี้พันเต็มที่อายแช่ลำนอนเปียวเต็มที่อายแช่ลำนอนเปียวเกี่ยวบ่ได้ไก่ไก่กะเล่าถอยเถิบมาหน่อยจะได้ไหมละน้องนางเถิบมาหน่อยจะได้ไหมละน้องนางทำตัวไปยืนย่ออยู่ทำไม ทำตัวไปยืนย่ออยู่ทำไมอย่าถอยจะถอยจะเธอเข้ามาอีกนิด เธอมาชิดให้ติดกับพี่เธอน้องนางเธอมาชิดให้ติดกับพี่เธอน้องนางรูปสวยชูช่อมาปางรูปสวยชูช่อมาปางโปรดเห็นใจพี่เธอนะข้ายาได้ห่างอายเลยเมืองพ้นหรือบ่ละบือบานไผ่เมืองพ้นหรือบ่ละบือบานไผ่หาไผ่ละสิโกละคือน้องบ่เห็นบ่เห็นละคือน้องบ่เห็น เอาไปทางซี่หนึ่งหนึ่งเงาเงาอาจารย์นักดนตรี อาลูกคุณฟ้อนนะพี่น้อง <laughs> โอ้คนหลายอุบัติ บ่มีฮอดหมองสีนางเบิง มีแต่หมองตีลังกา เอาเด้อละคันนี้ละพอเอาเด้อละคันนี้ละแปรขันบัดนี่เจ้ากะเหงาเบิ่งจับก่อนจ้าเฝ้าหนีได้ละแม่นเมื่อนอนเมื่อนอนเด้อซุ่มกินเหล้าซุ่มมาฝอลำก่อนผ่อนใส่เด้งนอนนั่นนาผมว่าลำกะสีได้สีได้มาลำเจ้าใส่แค้นทุกเขตแค้นเขาซาหลายปีว่าผมลำเด็กกะยังได้มีคนจ้างนั่งเอลายับมาพี่ก่อนนั่นเด้อผู้นั้นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อผู้นั้นเด้อนั่นเด้อหมอลำก่อนแม่นจังอายจังอายใจเจ้าบ่สน หมอลำนี้ยังขาดครูโชคชัยอะไรนี้ยังขาดครูทุกคืนอยู่ละคนเดียวเปี่ยวใจสาวใดน้อจะมาเป็นเพื่อนมาเป็นแม่สีเรือนมาเป็นเพื่อนยามนอนกอดหมอนคนเดียววาวีกอดหมอนคนเดียววาวียากไหลเด้ชีวิตหมอลำก่อนทุกคืนละทุกวันอาวรละยามหลับยามนอนละโดดเดี่ยวเปียวเออกาย อ่อนซ่อนอายพี่น้องทั้งหลายจำเอาไว้แน่ไว้แน่ไว้แน่โอ้ยจำแน่เด้อลูกหลานบ้านเจ้าบ้านเจ้าคำบอกเชื่อกัน ถ้าแฟนกะลุนเชื่อผมเอาบุญถือว่าลูกหลานสิบนิ้วผมขอกราบการโปรดประทานให้กำลัง ใจ ผมดังใดยกกับแรงใจละแฟนให้ถูกทั่วแฟนบ่เชียร์เด้อละแม่นบ่ช่วยบ่ช่วยสีดังได้บ่เป็นเปรียบดังเส้นสิคือดังนาว่าบ่มีคนคอยพาซอยแก้วเลยแล้วแนวลำนั้นบ่คือกันเพิ่นว่าคันศรัทธาเด้อละแม่นบ่จ้างบ่จ้างงานวางเป่าแปน ถ้ามีเงินแสนจะบอกว่าแฟนจ้างมาขอให้ท่าน เมตตาไม่จ้างผมมามันก็ขัดขืน ชีวิตของคนลำบากเหลือเกินทุกอย่างเอาใจเผชิญเอาแรงแลกเงิน ลำบากเหลือเกิน ผมขอไว้ ว่าอ่าน เมตตาแน่เด้อคุณทานเมตตาแน่เด้อคุณทานผู้สาวอีสานละยาจะปล่อยโปรดเมตตาหมอลำผู้น้อยตนคอยว่าทุกจนคนต่อยตามเสียหาลำไก่ทินคนต่อยตามเสียหาลำไก่ทินและสิขอลำกินแล้วไปตามพื้น ไปตาม พื้น สวดสวดครับผู้ใดตบเมื่อยถือรางวัลที่หนึ่งครับผม ต้องว่าจังสี่ตัวต้องเฝ้าตบตัว เพื่อบ่เป็นการแชร์ว่าเวลาพบพ่อกับสาวหมอลำผู้รูปงามครับพี่น้องปรบมือสวดสวดอีกทีหนึ่งครับ